ลังที่ 3ครับผม ลุ้น big card กันหน่อย เห็นแต่ก้นแล้วกันเนาะ มันใหญ่มาก ลุ้น big card หน่อยครับ จะแปะอยู่บนฝาลังหรือเปล่า หรือว่าอยู่ก้นลัง คงต้องรื้อดูกันหน่อย ผมไปรื้อที่ลังไว้แล้ว ถ้ามันอยู่ก้นลังนะ มีไหม ไม่มี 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 ฝาไม่มี โอ้ จะเป็นไอ้ของเซย่า ไอ้ของอันเดิม ของ big card มันไว้ข้างไง อ่ะ มาสองลังก่อน เอ้ย สองแพ็ค สองแพ็คเหมือนเดิม ตามหาต่อ ไม่มี big card อาจจะอยู่ก้นลังก็ได้นะ แต่เดี๋ยวไว้ก่อน ไม่รีบ ไม่รีบ ไม่อยู่ฝาลังอาจจะอยู่ก้นลัง <coughs> ซองเบจิต้า เราก็รอระหว่างของลงเซเว่นก็ยังไม่รู้วันไหน ไม่รู้ ไม่ได้ตามข่าว แต่มีแต่คนถามในคลิปนะครับว่าไปซื้อมาจากไหน อันนี้เป็นรอบ pre-order นะครับ ผม pre มาสี่ลัง <coughs> มาลุ้น big card big card มีแค่ 500 ใบ จะยัดมาในลังเนี่ย ไม่มี ไอตัวการ์ดนี่ ตัวขนมนี่เดี๋ยวคงลงเซเว่นนะครับ เขามีกำหนดอยู่ ไม่แน่ใจว่าอาทิตย์นี้หรือเปล่า หรือมิถุนาหรือเปล่า ไม่รู้นะ ต้องคอยเข้าไปดูอะ บางทีกดในแอปก็ได้นะ ถ้าเกิดมันขึ้นมา ก็แสดงว่ามีขายแล้ว <coughs> ช่วงนี้แกะหาการ์ดแหลมๆไว้ก่อน แกะไปสองลังได้ TR 1 SR 1 แล้วก็ RR กับ R นะครับ ก็ไม่ได้สรุปของลังที่สอง ลังที่สองอะได้ SR หนึ่งใบ แต่ก็ได้แปดครบพอดีเป๊ะ ไม่ขาดไม่เกิน ขอให้มาตรฐานดีต่อไปนะฮะ เราก็จะได้ลุ้น โอ้ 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 เหนียวได้ที่ โอ้ ขาด Golden Freezer <coughs> ซองบิลส์ ขอจิตสัมผัสนิดนึง อันแรกเนี่ย <laughs> ตามหลักตามปรากฏจะไม่เคยมีว่าจะออกใบนี้ ส่วนใหญ่จะออกนี้ ออกหัวท้ายประมาณนั้น <coughs> เนี่ยไอ้คนที่น่าสงสัยก็คืออันนี้ โหนี่กาวเหนียวเลยอะ โกฮัง น่าใช่ <coughs> เหมือนจะไม่ใช่ทั้งหมด อาจจะอยู่แถวนี้ <coughs> แถวสอง แถวสองหรือเปล่า ยังไม่โดน มันไม่โดน ไม่โดนเลยสักอัน <coughs> ไม่น่าใช่ Golden Freezer ก็ไม่น่าใช่ มันสัมผัสยาก ไม่รู้ละ <laughs> ขี้เกียจละ แกะเลยดีกว่า หรือเป็นเอ็นล้วนหรือเปล่า อย่านะครับ อันนี้เอ็นแน่นอน 1,000,000% เลย ไอ้ <laughs> ซองแรกไม่ต้องนั่นเลย เอ็น อันนี้น่าสงสัยอยู่ ไม่ใช่ เอ็น ไอ้นี่ไอ้โกฮังอันเนี้ยมีลุ้นสุด มุมเนี้ย ใช่จริงๆด้วย <laughs> แต่ลุ้นว่าเป็น TR หรือเปล่า เป็นลายเส้นใหม่แล้วอะ เป็น อ๋อไม่ใช่ละไม่ใช่ขอบเงินละ แดงไอ้คูลิลินมาอีกแล้วซ้ำ โอ้เป็น R เลย คือถ้าไม่ได้ TR มันก็เป็น R ไปเลยไงลายเนี้ย <laughs> ไอ้คูลิลินโอ้ไปละหนึ่งใบ ซ้ำอีกต่างหาก คูลิลิน เบต้านี้มาเพียบเลย ซ้ำยับ มี2ใบไหมไม่มี มีคนที่ใส่มา2ใบด้วยฮะ ในซองเดียวกันแล้วได้3ใบแล้วได้ RR โคตรเจ๋ง แล้วคนละรูปด้วยนะ โอ้โห เฮงจริงๆ SSR ไปเลย SSR มีรันนะ แค่นั้นแหละ จบไป1แพ็ค แพ็ค2ครับ ไม่ต้องสัมผัสแล้วมั้งเกียร์ <coughs> มันก็ออกตามเดิมจริงนะ เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ห่อเนี้ย ห่อบน จากไอ้ตัวอักษรเนี่ยอยู่ห่อเนี้ยเยอะสุด เท่าที่จับมา เท่าที่แกะมานะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะอย่างนั้นอีกหรือเปล่า <coughs> ไอ้หอยไม่ใช่เลยคืออันเนี้ยไม่แน่ไม่ใช่เลย น่าจะแกะได้เลย ไม่เคยใส่ไว้ตรงก้น <laughs> เนี่ยห่อเนี้ยรับประกัน ยังทำสถิติ 1,000,000% ว่าไม่เป็นการ์ดเอ็นแน่นอน ไอ้ตรงกลางนี่ยังมีบ้างปะปลาย ไอ้หัวท้ายเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ไอ้ฝั่งเนี้ยไม่ค่อยใช่ไม่ใช่ <coughs> เดนฟรีเซอร์ ผมได้ R แต่ก็ยังมีลุ้นโอกาสลุ้น SR ต่อ ในแพ็ค ได้ RR แล้วอาจจะเป็น SR หรือ SSR ไปเลย 1 ใน 100 ใบ มี3แบบ มือจะทองหรือเปล่า <coughs> ถ้าเส้นใหม่ก็ต้องมาลุ้น แต่ถ้าเป็นไอ้ไข่ปลานี่ไม่ต้องลุ้น ไข่ปลาคือ RR แน่นอน ถ้าดู ถ้าเป็นลายไดมอนด์ใช่ป่ะ ไม่เชิงเป็นไดมอนด์นะ จะเป็น SR ขอบทอง ลุ้นขอบทอง ถ้าเส้นใหม่ต้องลุ้นตัวหนังสืออะ ตัวหนังสือไอโอเดนยาเป็นสีเงินก็คือ ได้ PR ไป มา ลุยเลยดีกว่าเนาะขี้เกียจละ ไม่ต้องจิตสัมผัสสัมแพ็กละเบื่อ อันนี้ไม่ใช่อยู่แล้วนี่แกว่าจะ1,000,000%เฮ้ย อันนี้ โกโก้กับฟลอเอ้ย อันนี้เหมือนเพิ่งเคยได้นะเนี่ยใบนี้ <coughs> ไม่เห็นในเบอร์ 44 หรือมีแล้วก็ไม่รู้แล้วก็จำไม่ได้ โอ้โทรศัพท์ร้อนอีกอะอากาศร้อนจัด เอ็นไปเลยนะฮะสองห่อแรก โอ้โห เบจิต้านี่มาโคตรเยอะ ไปลุ้นสี่ข้างบนน่ะ <coughs> เอ็น นี่อะไร อันเนี้ยที่มีลุ้นสุด โอ้เอ็น เอ็นไปแล้ว อันนี้ใบนี้ก็ไม่น่าใช่ ตำแหน่งนี้ เอ้ย ใช่ว่ะ มาอยู่ข้างล่างเฉย เป็นอะไรเส้นไหมอีกแล้วอ่ะ อ๋อ เป็น RR เป็นไข่ปลา ไข่ปลา ไอ้คุริลินไข่ปลา โอ้ มันอย่างนี้เลยอ่ะ มันซ้ำมันอย่างนี้อ่ะ R กับ RR เหมือนเซนเซย่าเลยดิ รูปเดียวกันนี่ R กับ RR เนี่ย โอ้เซ็งอย่างเงี้ยเราก็รู้เลยว่า ไม่ต้องลุ้นลายแล้ว เพราะว่ารูปมันซ้ำมันแน่นอน โอ้ไม่ ได้ R ใบ R R ใบ แถมหน่อยไหม มีอีกไหมไม่มี อันนี้มาอยู่ข้างหน้าเฉย <coughs> แต่ไอ้ฝั่งขวานี่ไม่มีแน่นอนนะว่ามันจะอยู่แถวล่าง กับไอ้ข้างบน ไม่ต้องลุ้นหมด โอ้โห เบจิต้านี่มาห้าหกใบโคตรเยอะ สรุปได้อันนี้ <laughs> ปุริลินนะฮะ R กับ RR ว้าว จบข่าว